สนับสนุนรายการโดย หกสิบ ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย บริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันดื่มกาแฟ แล้วได้ช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะเขาใช้พลังงานสะอาดค่ะ แสงสว่างเครื่องปรับอากาศนะคะ รวมถึงการชงกาแฟชงเครื่องดื่มที่นี่นะคะ ใช้พลังงานสะอาดจาก solar rooftop บนหลังคาค่ะ คุณนิวัฒน์คะแนวคิดในการใช้ solar rooftop ของ โอ อาร์ เนี่ยเป็นอย่างไรคะ
Solar rooftop เนี่ยมันเป็นแนวคิดการใช้ธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดพลังงานสะอาด
ค่ะ
เป็นประโยชน์กับร้านแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนทั่วๆไปด้วยครับ
ใช้แสงแดดให้เกิดประโยชน์นั่นเอง
ครับ
ที่สาขากรมชลประทานเนี่ยนะคะ ติดกี่กิโลวัตต์คะ
หกกิโลวัตต์นะครับ
แสงสว่างที่นี่ตอนกลางวันนี่คือใช้จากโซล่าเลย
ครับ
หก กิโลวัตต์ผลิตไฟฟ้าปุ๊บได้มาใช้ในคาเฟ่อเมซอนเลย ทุกวันนี้ประหยัดได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ในช่วงนำร่องเนี่ยอเมซอนกี่สาขาคะที่ติด solar rooftop แล้วอะค่ะ
เราศึกษาร่วมกันมากับทาง พี อี เอ เนี่ยก็มีการคัดเลือกสาขาที่ลงจำนวน ห้า สาขานะฮะตอนนี้เริ่มมาตั้งแต่เดือนธันวาก็ดูแล้วเขาก็วัดผลให้เรานะฮะประหยัดลงไปได้นะครับก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
สามพัน บาทต่อสาขา
ก็คือมีแสงแดดได้ไฟฟ้าใช้ประหยัดแน่นอนเลย
แน่นอนครับ
Amazon เนี่ยมีแฟรนไชส์ทั่วประเทศแบบนี้เนี่ยทาง โอ อาร์ จะเชิญชวนแฟรนไชส์เข้ามาร่วมยังไงบ้างคะ
ตรงนี้เป็นประโยชน์นะฮะมันเป็นประโยชน์กับผู้ลงทุนเราก็จะนำผลการทดลองเนี่ยไปสื่อความจริงๆเบื้องต้นเราก็มีการคัดเลือกไปแล้วนะฮะ
ค่ะสักกี่สาขาที่จะเข้ามาร่วมกับเราตอนนี้
ทีนี้ก็วางเป้าหมายร่วมกันอยู่ประมาณห้าสิบ
ที่จะติดตั้งกับทาง พี อี เอ
ครับ
สิ่งที่ได้จากการติดตั้ง solar rooftop เนี่ยคิดว่าได้อะไรบ้างคะ
ในเบื้องต้นนะฮะในเรื่องของการประหยัด
เห็นทันทีเลย
เห็นทันทีเลยนอกจากเรื่องเรื่องประหยัดแล้วเนี่ยผมว่าในเรื่องของรักโลกถ้าอะไรที่เราลดมลพิษผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปครับ
และลูกค้าที่มาดื่มกาแฟที่คาเฟ่อเมซอนนะคะก็มีส่วนร่วมในการรักโลกด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า พี อี เอ นะคะเข้ามารุกธุรกิจ solar rooftop นะคะตรงนี้มีนัยสำคัญอย่างไรนะคะมาคุยกับท่านรองชาติชายค่ะท่านรองคะเข้ามาธุรกิจ solar roof ยังไงคะ
ทั้งธุรกิจและอุตสาหกรรมภาคประชาชน มีความต้องการที่จะผลิตไฟฟ้าใช้เองจากพลังงานแสงอาทิตย์มากขึ้นเรื่อยๆครับ
เราร่วมกับใครบ้างทำโครงการนี้
เริ่มต้นกับ Amazon นะครับโดยการนำระบบ Solar Rooftop มาติดตั้ง ควบคู่กับการนำระบบดิจิตอลแพลตฟอร์มมาใช้ในการบริหารจัดการพลังงานครับ
Solar Rooftop เนี่ยกว่าจะได้ไฟฟ้าต้องเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากเรามีแผงโซลาร์
ค่ะ
ติดตั้งอยู่บนหลังคาจำนวนที่ สิบแปด แผง
ค่ะ
ผลิตไฟฟ้าได้ หก กิโลวัตต์ ตัวโซลาร์เซลล์นั้นเป็นการผลิตไฟฟ้าเป็นกระแสตรง ผมใช้คำว่า ดี ซี ก็แล้วกัน ต้องมาแปลงเป็นกระแสสลับที่เป็น เอ ซี นะครับ เราก็จะมีอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่ง เรามีติดตั้ง gateway ในการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้านะครับ ให้สามารถส่งข้อมูลเข้ามาสู่ในเรื่องของการที่จะ monitoring ได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หมายถึงว่าณนาทีนี้ผลิตไฟฟ้าได้เท่าไหร่เนี่ยสามารถรู้ได้เลย
ครับ monitoring ของเรานะครับ เรามีระบบดิจิตอลแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะอ่านค่าพลังงานไฟฟ้าณช่วงเวลาขณะนี้เลยนะครับ
คือบอกทั้งประหยัดเงินเท่าไหร่ลดคาร์บอนได้เท่าไหร่บอกได้หมดเลย
บอกได้หมดครับ
กับ โอ อาร์ เนี่ยทาง พี เอ เข้ามาทำสาขาไหนบ้างยังไงคะ
ณ วันนี้เนี่ยเราติดตั้งระบบ Solar Rooftop นะครับให้กับ โอ อาร์ เนี่ยจำนวน ห้า แห่ง
เห็นว่าจะขยายความร่วมมือไปที่ พี ที ที Station ด้วย
ครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ จะดำเนินการเบื้องต้นจำนวนสิ้น ห้าสิบ แห่งครับ
ปูพรมในการใช้พลังงานสะอาดนะคะที่ พี ที ที Station ที่ พี เอ จะเข้าไปดูแล
ครับ
การให้บริการได้มีกี่รูปแบบคะ
มีด้วยกัน สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกเน้นก็คือเจ้าของเป็นผู้ลงทุน ซึ่งไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวให้ แล้วก็พร้อมกับด้วยการติดตั้งตัวแพลตฟอร์มให้ด้วยครับ
และมีรูปแบบที่แบบว่าผู้ใช้บริการไม่อยากลงทุนเองอะไม่อยากลงทุนเงินก้อนมีไหมคะ
ก็มีครับในส่วนรูปแบบที่สองนะครับเราเรียกว่า ESCO Model ในส่วนนี้เอง พี เอ จะเป็นผู้ลงทุนให้โดยทำการติดตั้งอุปกรณ์นะครับในเรื่องของการผลิตไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนค่าไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในเดือนนั้น ก็จะเป็นหักส่วนลดเพื่อที่จะนำมาใช้ในการชดเชยการลงทุนครับ
หมายถึงว่าพอมีผลประหยัดในแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็นำผลประหยัดนั้นมาชำระคืนให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับผม
ในแง่ของการรุกตลาด solar rooftop ตรงนี้เนี่ยนอกจากร่วมกับ โอ อาร์ แล้วทาง พี เอ ไปร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างคะ
ตอนนี้เราร่วมกับหน่วยงานทั้งในส่วนราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลในหลายแห่งครับที่มีความประสงค์ให้ พี เอ เราเป็นการติดตั้ง รวมถึงรัฐวิสาหกิจหลายแห่งครับ ยกตัวอย่างเช่นการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับในส่วนของ ที โอ ทีครับแล้วก็ยังมีสถาบันการศึกษาอีกหลายแห่ง
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็เป็นทางอมสวที่ท่านผู้ว่าการได้ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน นอกจากนี้นะครับเรายังดำเนินการที่จะตอบรับต่อนโยบายรัฐบาล ในการสนับสนุนโครงการที่เราเรียกว่าโซล่าประชาชน ก็พร้อมที่จะติดตั้งให้ประชาชนครับที่มีความประสงค์ต้องการใช้ครับ
ท่านผู้ชมคะทิศทางการใช้พลังงานสะอาดมีมากขึ้นนะคะขณะที่เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ราคาถูกลงด้วยนะคะทำให้ประชาชนทั่วไปธุรกิจห้างร้านติดตั้ง solar rooftop ผลิตไฟฟ้าใช้ตอนกลางวันนะคะตัวการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองก็หันมารุกตลาดในส่วนนี้เพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับผม
สนับสนุนรายการโดย โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น
เพื่อรากฐานสังคมไทยที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
พาท่านผู้ชมไปดูการลงทุนของกลุ่มปตท.กันค่ะ ในช่วง ห้า ปีนี้นะคะ ตั้งงบลงทุนไว้ถึง แปดแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ เน้นไปที่พลังงานสะอาด รวมไปถึงระบบกักเก็บพลังงานค่ะ นอกเหนือจากนวัตกรรมด้านพลังงานแล้วนะคะ กลุ่มปตท.ยังเตรียมพร้อมรุกเข้าสู่ธุรกิจที่มีศักยภาพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้คนไทยในอนาคตค่ะ คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนบอกว่าในช่วง ห้า ปีข้างหน้า กลุ่มปตท.เตรียมแผนลงทุนในวงเงินรวม แปดแสนห้าหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ปตทเองเราก็ก็มองว่าเราก็คงต้องปรับตัวพอร์ตของตัวเราเองเนี่ยไปในธุรกิจใหม่ๆ แน่นอนในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจไฟฟ้า ไฟฟ้านี่ก็คือว่าทั้ง value chain นะครับ ไม่ใช่เฉพาะตัวโรงไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ อี วี car ทั้ง value chain นะครับ ตัวธุรกิจ Life Science ที่เราจะต้องไป ในเรื่องของ Life Science ก็ Innobic Asia เรามีการตั้งตัว AlphaCom ขึ้นมาเพื่อเป็นบริษัทที่มีความคล่องตัวในการที่จะเข้าไปทดลองทำธุรกิจใหม่ๆ เป็นคอนเซปต์ในการลงทุนของปตทนะครับ Renewable เรามีการเข้าไปเพิ่มทุนใน จี อาร์ พี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ จี พี เอส ซี อันนี้เพื่อให้เขามีกำลังทุนในการที่จะเข้าไปในธุรกิจพลังงานทดแทนมากขึ้น การดำเนินงานก็ผสมผสานไม่ว่าจะเป็นทำกับ partner อาจจะต้องมีการทำในเรื่องของ เอ็ม แอนด์ เอ เข้าไปซื้อหุ้นเข้าไปซื้อกิจการเหล่านี้ จากนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่ม เกิดให้เห็นมากขึ้น
ด้านผลประกอบการปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ปตท.และบริษัทย่อยมี อี บิดา จำนวน สองแสนสองหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ลดลงร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า พาท่านผู้ชมไปที่บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนกันค่ะ ในปี หกสี่ นี้นะคะ มีกลยุทธ์แข็งแกร่งจากภายใน สร้างโอกาสใหม่ในยุค New Normal ดร.คงกระพันธ์อินทรแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร จี ซี ประกาศทิศทางการดำเนินงานของบริษัทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยนโยบายแข็งแกร่งจากภายใน สร้างโอกาสใหม่ยุค New Normal พร้อมเร่งเดินหน้า ยกระดับกลยุทธ์ สาม สเต็ป Step Change Step Out และ Step Up
Step Change นี่ก็คือการที่จะทำผลิตภัณฑ์นะครับ ให้มันมีมูลค่าสูงขึ้นจะเป็น High Value Product เป้าของเราก็คือปีนี้เนี่ยจะขึ้นไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยขึ้นไปประมาณ สองในสาม ของผลิตภัณฑ์โพลิเมอร์ของเรานะฮะ เรื่อง Step Out การขยายไปข้างหน้าไปธุรกิจต่างประเทศนะครับ เราพูดกันมาตลอดเรื่องการทำ เอ็ม แอนด์ เอ เราสนใจพวก performance product ผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น Advanced Material พวกนี้ก็จะสอดคล้องกับ Mega Trend หรือทิศทางการใช้ของโลกในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้า อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ อี วี นะฮะ Renewable Energy กังหันลม ยานยนต์ต่างๆนะฮะ พืชปิโตรเคมีพวกนี้มันใช้หมดเลยนะครับ เรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของความยั่งยืนก็คือ Step Up เรื่องความยั่งยืนนะฮะ การสร้างความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันต้องเป็นแนวคิดสำคัญที่สุดที่จะส่งเสริมในทุกๆกลยุทธ์ เพราะมันจะสัมพันธ์กันหมด
ดรคงกระพันธ์บอกว่าการยกระดับกลยุทธ์ สาม สเต็ปนะคะ เป็นการตอกย้ำความเป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ระดับสากล เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตนะคะ โดยยึดหลักความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจค่ะ ไปที่บางจากกันบ้างค่ะท่านผู้ชมคะราคาน้ำมันตลาดโลกที่สูงขึ้นนะคะทำให้ ซี อี โอ ของบางจากมั่นใจว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะ ผลประกอบการจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ คุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบอกว่า แนวโน้มผลการดำเนินงานไตรมาสหนึ่งปีนี้จะออกมาดีเกินความคาดหมาย หลักๆเป็นผลมาจากกำไรจากสต็อกน้ำมันค่ะ ในการดำเนินธุรกิจย้ำแนวคิด สาม อาร์ Refocus การเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด Restructure การปรับองค์กรเพื่อสร้างช่องทางในการเข้าถึงตลาดและลูกค้า และ Reimagine การคิดนอกกรอบและนำนวัตกรรมมาสร้างความแข็งแกร่ง ทั้ง ห้า กลุ่มธุรกิจมีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่น กลุ่มธุรกิจโรงกลั่นน้ำมัน กลุ่มธุรกิจตลาด ใช้กลยุทธ์ Green Innovative Experience กลุ่มธุรกิจพลังงานไฟฟ้า กลุ่มธุรกิจชีวภาพ และกลุ่มธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติและการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ อย่างเช่น วินโนนี่ ซี อี โอ ของบางจากบอกว่าดูจากปัจจัยต่างๆแล้ว ไตรมาสหนึ่งปีนี้นะคะผลประกอบการดีขึ้นค่ะ พร้อมมุ่งไปข้างหน้าในทุกธุรกิจสู่การเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานในระยะยาว โดยมีเป้าหมายหลักๆใน สาม ธุรกิจ หนึ่ง ห่วงโซ่มูลค่าลิเธียม สอง ห่วงโซ่มูลค่าพลังงานสีเขียว และ สาม ห่วงโซ่มูลค่าธุรกิจชีวภาพค่ะ มาดูผลประกอบการของบริษัท บี ซี พี จี จำกัดมหาชนกันบ้างค่ะ อีบิด้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ คุณบัณฑิตเสพียรชัยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บี ซี พี จี บอกว่าในงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ อีบิด้า โตขึ้นร้อยละ สามสิบจุดสอง ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ขณะที่รายได้รวมทั้งปีอยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า โดยปัจจัยที่สนับสนุนให้ผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทิศทางที่ดีขึ้น เนื่องจากบริษัทรับรู้ผลการดำเนินงาน โครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลม ลมลิกอ ที่เริ่มเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โครงการโรงไฟฟ้าพลังน้ำในสปป.ลาว ที่กลุ่มบริษัทเข้าซื้อตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นอกจากนี้ยังทยอยรับรู้รายได้จากสองโครงการใหม่ได้แก่โรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งที่สองในสปป.ลาว ขนาด สี่สิบห้า เมกะวัตต์ ซึ่งได้เข้าซื้อเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ สี่ โครงการในประเทศไทย ขนาดกำลังการผลิต ยี่สิบ เมกะวัตต์ ขณะเดียวกันยังได้รับส่วนแบ่งกำไรจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพเพิ่มขึ้น เนื่องจากการหยุดซ่อมบำรุงตามแผนลดลง และส่วนแบ่งกำไรจากโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ประเทศฟิลิปปินส์ที่ได้รับการปรับขึ้นค่าไฟต่อหน่วยเพิ่มขึ้นค่ะ สนับสนุนรายการโดย บางจากพัฒนานวัตกรรมธุรกิจอย่างยั่งยืนไปกับสิ่งแวดล้อมและสังคม ท่านผู้ชมคะเวลาที่มีขวดน้ำขวดแก้วลังกระดาษหรือว่าวัสดุรีไซเคิลได้นะคะชาวบ้านในชุมชนเขารู้กันเลยค่ะว่านี่เขาจะมาวางไว้ที่ซุ้มรีไซเคิลแห่งนี้นะคะ เอามาบริจาคค่ะลดปริมาณขยะด้วยนะคะและที่หมู่บ้านเมืองเอกเขามีจิตอาสากลุ่มหนึ่งค่ะที่ทำงานช่วยลดปริมาณขยะบนโลกใบนี้นะคะทำมากว่าสิบปีแล้วค่ะ ทำอะไรอยู่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กำลังคัดแยกวัสดุรีไซเคิลค่ะ
ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยชาวบ้านในเมืองเอกเนี่ยก็รวมใจกันช่วยลดปริมาณขยะในชุมชนเรามีแนวคิดนี้ตั้งแต่กี่ปีที่แล้วคะ
ชุมชนเริ่มกันมาประมาณ สิบ ปีแล้วค่ะ
จุดเริ่มต้นแนวคิดนี้คืออะไรคะ
ในชุมชนเรามีปริมาณขยะที่เยอะอยู่นะคะ ก็อยากที่จะลดปริมาณขยะลง แล้วเพื่อที่จะช่วยสิ่งแวดล้อมของชุมชน ก็ได้ช่วยสิ่งแวดล้อมของโลกด้วยค่ะ
คือแทนที่ขวดพลาสติกจะทิ้งบ้านลังกระดาษจะทิ้งไป ก็นำมารวมกันตรงนี้ในชุมชนเอกอุดรบูรพาแต่ว่านับวันก็ขยายวงกว้างขึ้นความร่วมมือในชุมชนก็มีมากขึ้นแล้วเราคัดแยกยังไงเห็นของเยอะหมดเลยคัดแยกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ละกรงของเราเนี่ยคะก็จะมีป้ายเขียนว่าคัดแยกอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นเราจะมีสำหรับพลาสติกขวดใส เราก็จะมีพลาสติกรวมนะคะ มีพลาสติกกรอบพวกของแก้ว ตอนนี้เราก็รับได้แก้วทุกสีนะคะ ก็มีกระป๋องอลูมิเนียม กระป๋องสังกะสี กระป๋องเหล็ก แล้วก็ถ้าเป็นกระดาษนะคะ ก็จะมีพวกกระดาษลัง มีกระดาษ เอ สี่ กระดาษหนังสือพิมพ์
ทุกอย่างที่บางครั้งอยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่ามันเป็นขยะแทนที่จะทิ้งเนี่ยที่เมืองเอกเขาไม่ทิ้งค่ะเขานำมาบริจาคที่ซุ้มรีไซเคิลแห่งนี้แล้วทุกอย่างก็จะหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นะคะสามารถนำมาขายสร้างรายได้ให้ด้วยนะคะราคาของวัสดุรีไซเคิลเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เวลาที่เราขายได้เนี่ยรายได้เอาไปทำอะไร
ก็ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงนี้ผลกระทบของโลกเนี่ยก็มากระทบกับเราด้วย ราคาก็ไม่ค่อยดีมา สองสาม ปีแล้วอะค่ะ
หมายถึงว่าราคาวัสดุรีไซเคิลเนี่ยมันตกต่ำมาสองปีแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่แม้ว่าจะตกต่ำนะคะท่านผู้ชมคะเราไม่ได้ทำเพื่อเงินเราทำเพื่อจะลดปริมาณขยะก็ยังทำต่อ
ค่ะ เพราะว่าจากเริ่มแรกที่มีคนเข้าร่วมโครงการไม่ค่อยเยอะนะคะ จากนั้นเขาพอเห็นศูนย์เขาก็นำมาบริจาคเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วเขาเห็นว่าเราได้นำรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยมาพัฒนาในชุมชน เขาก็เลยยินดีที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่เราจะพัฒนาชุมชนกันค่ะ
ที่เห็นรอบตัวเยอะขนาดนี้ไม่ใช่ขยะนะคะแต่ว่าเขามีมูลค่าในตัวเองนะคะเมื่อเอามารีไซเคิลนั่นเองความร่วมมือตอนนี้มีคนที่นำมาบริจาคเนี่ยถ้านับเป็นจำนวนคนนี่มากน้อยแค่ไหนร่วมกันกับเราคะ
เป็นหลักร้อยอะค่ะ เริ่มต้นแรกๆเนี่ยเริ่มต้นแต่ในชุมชนในอุดรบูรพาจาก ยี่สิบ หลัง ร้อยหลังนะคะเขาเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เนี่ยพอเราเปิดออกทุกๆคนสามารถเข้ามาที่ศูนย์เราได้ นอกเหนือจากคนในเมืองเอกแล้วเนี่ยยังมีคนหมู่บ้านอื่นๆรอบๆนอกก็ยังเข้ามาให้เราที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ
วันนี้มากกว่าสามร้อยคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะของโลกใบนี้นั่นเองในแต่ละเดือนเนี่ยขายได้เงินสักเท่าไหร่คะ
หักลบค่าใช้จ่ายประมาณพันหนึ่งอะค่ะ
คือดูตัวเลขตัวเงินเนี่ยเหมือนไม่เยอะแต่ว่าสิ่งที่ได้จริงๆคือได้เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ลดปริมาณขยะในชุมชนนั่นเองเห็นว่าได้รางวัลมาด้วย
ค่ะ เมื่อปี ห้าเก้า ได้รับรางวัลการบริหารจัดการขยะและวัสดุรีไซเคิลแบบครบวงจรในชุมชนโดดเด่นจากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ต้องบอกว่านอกจากรางวัลแล้วน่ะที่เมืองเอกเองนะคะเขาก็โดดเด่นค่ะชุมชนเอกอุดรบูรพานะคะเรื่องของรีไซเคิลนี่แหละค่ะเพื่อนบ้านในชุมชนนะคะก็จะนำสิ่งที่ไม่ใช้แล้วสิ่งที่เหลือใช้นะคะมาวางไว้ที่ซุ้มรีไซเคิลแห่งนี้ค่ะวันนี้ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะกับทีมงานที่ช่วยกันลดปริมาณขยะของโลกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานลายผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี จากพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ให้กลุ่มทอผ้านำไปเป็นต้นแบบพัฒนาต่อยอดไปสู่เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับตามวิถีเอกลักษณ์ประจำถิ่น สืบสานอนุรักษ์ ปลุกกระแสผ้าไทยให้ทันสมัยสู่สากล
เป็นน้ำพระราชฤทัยจากก้นบึ้งเลยนะ เพราะว่าทรงทุ่มเทแล้วก็พยายามที่จะสืบสานรักษาและต่อยอด แนวพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
หรือสมเด็จย่าของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้ลมหายใจของผ้าไทยเนี่ยอยู่คู่กับประเทศชาติ คู่กับแผ่นดินไทยทรงออกแบบลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ซึ่งเป็นลายพระราชทาน ท่านทรงออกแบบ แล้วก็มีความหมายที่แสดงถึงน้ำพระราชทัยที่รักและห่วงใยพี่น้องประชาชน ท่านเอาพระนามของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
คือตัว เอส มาร้อยเรียงสิบแถวเนี่ยหมายถึงรัชกาลที่สิบ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่ดูแลพวกเราชาวไทยนะครับ ในด้านล่างเป็นรูปหัวใจที่หมายถึงความรักที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนะครับ
ดรวันดีคะ ลายขอเจ้าฟ้าเนี่ยสื่อถึงอะไรคะ
ลายผ้านี่นะคะเราจะเห็นตัว S นะคะก็คือพระนามย่อของพระองค์หญิงสิริวัณวรีนะคะเราจะเห็นว่ามีหัวใจด้วยนะคะคือหัวใจนี้ก็คือหัวใจที่พระองค์ทรงพระราชทานความรักให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะแล้วก็นอกนั้นเนี่ยก็จะมีตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
S เรียงเป็นแถวสิบแถวนะคะก็คือหมายถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่สิบ
ค่ะ คุณสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนบอกว่า พระองค์ท่านยังได้พระราชทานพระอนุญาตให้กรมการพัฒนาชุมชน และสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดประกวดลายผ้าพระราชทาน
กติกาการประกวดเนี่ยเราก็เน้นเรื่องของการทอผ้าหรือการทำผ้าที่เป็นเทคนิคของแต่ละประเภทนะที่เป็นแบบดั้งเดิมใช้สีธรรมชาตินะครับ แล้วก็การเลือกสีเนี่ยท่านก็พระราชทานแนวทางไว้ให้ว่าจะใช้สีอะไรให้นึกถึงตลาดหรือความนิยมของผู้คนเนี่ยอย่างสีที่ผมใส่เนี่ยถือว่าเป็นสีที่
เป็นเทรนด์
เทรนด์รางวัลที่หนึ่งที่เป็น the best of the best ก็คือผู้ที่โดดเด่นที่สุดพระองค์ท่านจะทรงพระราชทานเป็นเหรียญพร้อมกับสร้อยคอนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เนี่ยท่านจะทรงออกแบบเอง ผ้าที่ชนะเลิศ the best of the best เนี่ยพระองค์ท่านขอจองเอาไปตัดชุดฉลองพระองค์
ผ้า ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีเนี่ยในวันนี้นะคะก็จะเป็นวันที่ประกาศเรื่องของการประกวดการทอผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
บนผ้าฝ้ายผ้าไทยทุกประเภทแล้วก็เป็นการทอแบบดั้งเดิมนะคะเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรมการทอผ้านะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยก็สร้างงานสร้างอาชีพนะคะคือจะทำให้ประชาชนคนไทยที่มีอาชีพทอผ้าทั่วประเทศมีรายได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้ที่มีฝีมือในการทอผ้า สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และที่ศาลากลางจังหวัด สมัครได้ถึงสิ้นเดือนมีนาคมปีนี้ค่ะ และทั้งหมดคือ Smart Energy กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ